ศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ Songkhla PAO Charity 2025 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอ บีจีปทุมยูไนเต็ด 1-1 ศึกฟุตบอลการกุศล Songkhla PAO Charity 2025 ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านการกุศล และสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนบอลไทยทั่วประเทศ วันนี้คู่บิ๊กแมตช์ที่ทุกคนรอคอย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก พบกับ บีจีปทุมยูไนเต็ด โดยเกมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำทัพโดยธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทย ส่วน บีจีปทุมยูไนเต็ดส่งสองแข้งทีมชาติไทย เอกนิษฐ์ปัญญา และกฤษดากาแมนลงสนามเป็นตัวจริง เสียงนกหวีดเริ่มเกมขึ้น ทั้งสองทีมเปิดเกมรุกแลกกันอย่างดุเดือดตั้งแต่ต้น และในนาทีที่ 12 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เฮกอนจากจังหวะยิงสุดคมของโรเบิร์ตซูช พาทีมออกนำ1-0 จบครึ่งแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ บีจีปทุมยูไนเต็ดอยู่ที่1-0 เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยังคงสนุกสูสี BG ปรับเกมรุกและเริ่มครองบอลได้มากขึ้น จนกระทั่งนาทีที่ 66 พงษ์รวิทย์จันทวงศ์ซัดประตูสุดสวย ช่วยให้ บีจีปทุมยูไนเต็ดไล่ตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็น 1-1 หลังจากนั้นทั้งสองทีมยังคงเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน แต่ไม่มีสกอร์เพิ่ม หมดเวลาการแข่งขัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอ บีจีปทุมยูไนเต็ด 1-1 ถือเป็นเกมแห่งมิตรภาพที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ทั้งสองทีมโชว์ฟอร์มสมศักดิ์ศรีสโมสรระดับหัวแถวของไทยลีก